ຖືກເລກເທົ່າໃດເກາະ? ຖືກເລກເທົ່າໃດເກາະ ເຂົາຖືກນະ? ຖືກເລກ 16 ຕື້ກ່ອນ ຈັ່ງຊິໄປຊື້ລົດດຳນາ. ສະບາຍດີເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ລົດກ່ຽວໃນຂ້າງນາເຈຕວນ ຕິດຕໍ່ມາລົງນາເຈຕວນເລີຍຊະບໍ່ນີ້. 16 ຕື້ ຖືກເລກ 16 ຕື້ນີ້ ປິດບ້ານນາໂມງລ້ຽງໂລດກັນເອີຍ. 20 ກວ່າລ້ານບໍ່? 20 ກວ່າລ້ານກໍຊິໄປຊື້ລົດດຳນາລ້ານໜຶ່ງ ລົດດູດເຂົ້າລ້ານໜຶ່ງ ລົດປັ່ນກໍເອົາເນາະກັນເນາະ ເທື່ອເຂົາຢາກປັ່ນຫັ້ນເດ້ ເທື່ອເຂົາບໍ່ຢາກດູດ. ພຸ້ນແລ້ວຄວາມຝັນ. ສະບາຍດີເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີສຸຂຸສຸຄົນ ສຸໝ່ອງສຸບ່ອນ. ຮະ ກັນຫັ້ນເຂົາຈົ່ງມາໃຫ້ໂຕໄດ້ນະ. <laughs> ຮະ ມັນມີນ້ຳ ຍັງສອງໄຮ່ພີ່ນ້ອງ ຍັງສອງໄຮ່ກໍສຳເລັດນາທົ່ງນີ້ ແລ້ວກໍເມືອນານັ້ນ ສອງໄຮ່ກໍໄຮ່ນີ້ປູນກັນເອີຍ ຄວາມຍາວ ບໍ່ແມ່ນຊິຂອງຂີ້ໆເດີ ໄຮ່ນີ້ນະ ໄຮ່ອະລີໂລໄດ໋ ດຳສອງຜົວເມຍນີ້ໄຮ່ພຸ້ນແຫຼ້ວ. ໂອ້ຍ ນ້ຳຫຼາຍໄຄ ແຕ່ມັນຢູ່ແຄມຄັນນາໄຮ່ນີ້ ເຂົາຊິໄດ້ຕັດຂຶ້ນຄັນ. ມາສວນເບື້ອງນີ້ມີນ້ຳເຮີ້ຍ ກັນສວນເບື້ອງນີ້ນ້ຳຫຼາຍໆ. ພີ່ນ້ອງ ນາສອງໄຮ່ກໍໄຮ່ບັກໃຫຍ່ໆ ໄຮ່ບັກໃຫຍ່ໆ ຍາວໆເລີຍ. ຕັດສອງເຄື່ອງ ພໍ່ນາເດຍກັບອັນພໍ່ໄກ່ນ້ອຍ ຜົວໃນຄູດາວພີ່ນ້ອງ ຈັກຕັດເອົາ ມັນຊິໄວກວ່າກ່ຽວເນາະ. ນາໄຮ່ນີ້ກໍນ້ຳຫຼາຍ ຈັກຊິຕັດໄດ້ສ່ຳໃດ.
ยัง ไป มีแต่น้ำกันเอ้ย อุ้มอิมเอ้ย สิเพลแหละ ลูกพี่โตยังบ่มาอยู่
โอ้ย อย่าว่าอุ้ม คิดในใจอยู่ บ่าวน้อยก็บ่มาหาอุ้มเลย
<laughs> บ่าวน้อยบ่มาแล้วเกี่ยวข้าวก็อยากซ่า โอ้ย กะบาปกะบอ
เลี้ยงงัวน่ะคือว่าไว
เออ
ไว ยังดอก
เออ
มาช่วงบ่ายโอ้ย
น้ำหลายอีหลี อุ้มอิมเอ้ย ไปทางไหนแห่งหลาย เอาอุ้มห่วง ไปทางไหนแห่งหลายน้ำน่ะ ข่อยเปียกเบิดแล้วบ่ อุ้มอิมสลาดเด้อ ได้เกิบบูดมา ตัวเองก็ว่าสิเอาอยู่ คิดอยู่ มันสายไปแล้วเนาะกัน อุ้มอิมดำนาได้ดำเบื้องใด ดำนาก็ดำเบื้องซ้าย อุ้มก้าทางขวา
พอแล้วมันจะงามเนาะ
งามแต่ส่วนเบื้องนี่แล้วกัน ทางหน้าก็กระต่อย
เป็นเล็กซอสจะว่าใส่ลาย
ฮะ
บ่แล้วก็มันบ่พอได้ ใส่ลงมา ใส่ลงมา มันก็เหลือแน่ เหลือเป็นถังเลยก็ใส่เลย
หรือว่าแบบมัน แบบเป็นแอคโคเนี่ย ระหว่างทุเรียนนั่น เดี๋ยวแล้วมันลง แล้วจ้าจ้าไปเนาะ
เอาลุงใบน่ะขึ้นซะบ่อันนั้นน่ะ สิเกี่ยวฮอดบุญบั้งไฟพุ้น <laughs> สิเกี่ยวฮอดบุญบั้งไฟพุ้นกันเด้อ ฮะ ถาลูกมันอีก เสียงลบมาแล้ว พอบังคับมาก็ไปครึ่ง
คือจักรไก่น่ะคือมันตดนี่แหละ
เสียงจักร เสียงจักรก็เปรียบเทียบ
มันคือตดนี่แหละ มันก็ได้ยินบัดเดียว เพราะว่าแหละเขาจะเดินดักขับโลก ตัวใส่น้ำมันเขียวมันได้นี้ก็มี
แต่พ่อเธอจังเอาตั้งแต่โตอันผสมไปใส่
มันแห้ง มันไหวอยู่เลย
เออ ไปมื้อหน้าแม่บักแขกนะก็เอาโตผสมไป
ไปบอก
จักไว้จักหยังแล้ว เธอเอาโตผสมไป พอบักห้ามมันผสมน้ำมันลงมาเลย เอาโตผสมมาเด้อเพิ่นว่า ข่อยเอาเครื่องโตผสมมาเพิ่นว่า แจม
คือเขาบ้านรถไปเลย
กันมื้ออื่นมามัดข่าวสอนหน่อยเด้อ โอ้ย เห็นอยู่มีหลักฐาน หลักฐานมัดข่าวเป็น
บ่แล้วบ่ได้ไปหาต่อไปหาทุกคน ได้ปวดเกี่ยวกับที่ใหม่หรือเปล่า เอาอีกแล้วมาดำหาไล่ว่าอีกแล้ว
ประตวน
หาร้านมา
ประดำบ่ได้มา
เกี่ยวไปเกี่ยวมาประดำมือปลาบ่
เกี่ยวไปเกี่ยวมาป้านี้ป้ากับเห็น
ประดำด้วยบ่
เจ้าก็งามแต่สนก็มันเงินแม่ก็ไปแก้ว่าอ๋ออยู่ในนี้ตักลงไปให้นะ
เนาะส่วนเมื่อนี้ก็งามนะของเรานะ